ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
แจ้งเตือนพื้นที่ฝนในอีก สิบ วันล่วงหน้า จากการพยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนโดยรวมรายวันทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบ วันล่วงหน้า โดยในระยะนี้ อากาศเปลี่ยนแปลง สามสิบ มกราคมประเทศไทยยังคงมีฝนน้อย แต่มีฝนเกิดขึ้นได้ ทางภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ส่วนลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน และลมในระดับล่าง มีกำลังอ่อนถึงปานกลาง ทิศทางแปรปรวน ส่วนใหญ่เป็นลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ อุณหภูมิจะเริ่มอุ่นขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวทางภาคเหนือทางตอนบน และมีหมอกในตอนเช้า สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อน พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ คลื่นลมมีกำลังอ่อน ทำให้มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางด้านตะวันออกของภาค คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่างมีกำลังอ่อนลง ระยะนี้ทางตอนบนต้องระวังการเดินทางผ่านบริเวณที่มีหมอก หลังจากนั้น สามสิบเอ็ด มกราคมในวันพรุ่งนี้ถึง สาม กุมภาพันธ์ คาดว่าอากาศยังคงมีความแปรปรวน มวลอากาศเย็นจะแผ่เสริมลงมาปกคลุม ทางด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีลมกระโชกแรง ทิศทางลมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออก ส่วนใหญ่จะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม มีฝนเพิ่มมากขึ้นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ปริมาณฝนเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ส่วนภาคใต้เป็นฝนปานกลางถึงหนักได้ หลังจากนั้น สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์ จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก พัดปกคลุมภาคเหนือทางตอนบน ทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ ต้องระมัดระวัง และติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดในระยะนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ